สวัสดีครับผม ดอกคูณสวยครับผม สวยมากข้างป้อมครับผม เหลืองอลามครับ อ่าวันนี้ ทำงานอยู่ครับผมวันศุกร์นะครับผม เอาเจ้าตัวเล็กมาด้วย นู่นไปเล่นเขา นะครับก็มาเจอมิมครับผมสูง อาจจะเป็นพรุ่งนี้จัดการครับผม เดี๋ยวจะให้ดูอะไรครับผม เรื่องผึ้งโพรงนะครับ ดูมีมก่อนครับ สูงเอาเรื่องเนี่ย แต่รังใหญ่ครับผม นี่ครับผมสูงครับ พรุ่งนี้ได้ดูตอน ได้ดูตอนตีแน่นอนครับผม แต่มันสูงครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม นู่นครับ ใหญ่ครับผม ดำๆกลางจอครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลงแสงให้ครับผม สั้นหน่อยครับผม สูงเอาเรื่องเลยครับผม แต่ก็ต้องเอาครับหัวน้ำใหญ่ รังใหญ่ด้วยครับผม ซูมให้ใหม่ครับนี่ครับมีครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหสั่นเหมือนผีเข้าเลย อ่านี่ครับมี ไปครับเดี๋ยวจะไปดูผึ้งโพรงที่ว่าเจอไว้นะครับ สงสัยจะไม่ได้แล้วครับผม คือยังไง เขาจะสร้าง อะไรก็ไม่รู้นะ เขาเลยโถมดินมาถึงนี่นะครับเขาจะทำถนนใหม่ด้วยทำกว้างขวางเลยครับผมไปเดี๋ยวไปดูครับ ตอนนี้ขึ้นมาหาเจ้าตัวเล็กนะครับผม จะให้หวัดดีกล้องแล้วหน่อย หวัดดีท่านผู้ชม ไอตัวเล็ก ตัวเล็ก ไปไหนวะน่ะ แป๊บครับ ปั่นจักรยานอยู่นู่นครับผม มาหวัดดีท่านผู้ชมก่อน <laughs> ชอบปั่นจักรยานครับ อ่า คิดถึงท่านผู้ชมป่ะ คิดถึงท่านผู้ชมป่ะ นี่เพื่อน <laughs> เพื่อนใหญ่กว่าไปครับเดี๋ยวไปดูผึ้งโพรงที่ผมว่านะครับผม อ่าเนี่ยครับผมที่เขาทำก่อสร้างกัน นะครับรถขนดิน นะครับ แล้วก็นู่นครับผมก็โถมมาถึงจะถึงผึ้งโพรงผมอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เอานะครับเพราะว่าผึ้งมันยังไม่ได้กำหนด นะครับอย่าออกไปนะอันตราย เล่นอยู่แต่ข้างนอกเอ้ยข้างใน อย่าออกไปข้างนอก เนี่ยครับผม มาถ่าย มาถ่ายดูผึ้งโพรงก่อนแต่ไม่เข้าแต่พ่อไม่ออกไปหรอกเนี่ยครับเขาโถมมานี่เนี่ยผึ้งโพรงอยู่ตรงนี้เองครับเนี่ย ห้าง <laughs> ที่ผมไป เอออัปเดต เรื่อยๆครับผมนี่ครับห้างอยู่นี่เองผมไม่อยากออกไป นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วเขาโถมมาถึงนี่แล้วครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ไม่เอาครับแต่มิม ที่ผมถ่ายเมื่อกี้ อาจจะตีพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวได้ดูคลิปกันครับสูง สูงเกิน แต่รังมันเล้าใจครับผมรังมันใหญ่อันนี้มะม่วงก็ร่อนออกลูกแล้วได้กินบ้างแล้วหล่นแล้วครับผม หล่น ก็เริ่มสุก ไปครับเดี๋ยวไปดูมิมต่อ นะครับ ไม่ได้ไม่เอาผึ้งโพรง อ่ะ มาดูอีกรอบครับผม แต่มันใหญ่จริงๆนะ <laughs> เร้าใจมากครับผมแต่ผมก็ต้องเอาครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับ ตี นะครับผมก็ คอยดูคลิป กันนะครับผม กล้องซูมมากไม่ได้เบอร์ ดอกคูณสวยครับ เหลืองอร่าม <laughs> นี่ลูกพี่ ลูกพี่ผม <laughs> ทำงานใน นู่นนะครับ สำนักงานครับผม ขนส่ง นะครับผม แต่เอาแน่ครับพรุ่งนี้เจอกันครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ